คุณผู้ดูครับวันนี้ผมจะชวนคุณมา Control V กัน ไม่ได้เข้าไปใช้ Microsoft Word หรือ Excel ไม่ได้ไปแปะภาพหรืออะไร แต่เกมนี้ชื่อว่าเกม Control V ครับ หรือชื่อภาษาไทยว่าอาณาจักรก๊อปว่าง เกมนี้สามารถเล่นได้ สองถึงสี่ คนเหมาะสำหรับบอร์ดเกมเมอร์อายุ แปด ปีขึ้นไป และใช้เวลาในการเล่นประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ เกมนี้จริงๆเนี่ยเป็นเกมสัญชาติเกาหลีนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ครับได้รับลิขสิทธิ์แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ โดย Box and Rule และ Board Game Academy นั่นเองนะครับ จากที่ว่าง่ายอยู่แล้วตอนนี้ก็เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะ เพราะว่า rulebook เป็นภาษาไทยแล้วเรียบร้อยนะครับผมและอุปกรณ์อลังการไม่แพ้ของต้นฉบับแน่นอนครับผม เกมนี้ครับเป็นเกม strategy abstract นะครับผมหรือบอร์ดเกมกลยุทธ์แบบนามธรรมนะครับก็คือไม่มีเนื้อเรื่องอะไรนะฮะแต่สนุกแน่นอนก่อนอื่นดูอุปกรณ์ก่อนนะฮะเริ่มจากเรามีกระดานนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะนี่เป็น keycap รุ่นใหม่อันใหญ่ขนาดนี้เพราะเกมชื่อ Control V บ้าไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน ถัดมาด้านข้างครับอันนี้ก็จะเป็นบล็อกอาณาเขตก็จะเป็นของที่ผู้เล่นแต่ละคนไว้ใช้กันมีอยู่สี่สีก็ตามจำนวนผู้เล่นสี่คนนะครับมีสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงและสีเหลืองส่วนฝั่งข้างหน้าตรงนี้ครับนี่ยิ่งใหญ่อลังการนี่คือบล็อกอุปสรรคนั่นเองนะครับผมเอาไว้ขัดขวางระหว่างเกมนะฮะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันซึ่งอันนี้บอกนิดนึงนะครับว่าสำหรับคนที่ซื้อ Control V เวอร์ชันภาษาไทยสองร้อยกล่องแรกเท่านั้นนะครับที่จะได้เป็นตัวปราสาทเรซินแบบนี้นะครับพร้อม paint สีได้ไปหนึ่งชุดหนึ่งชุดก็จะมีเก้าชิ้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นหลังจากสองร้อยกล่องแรกไปแล้วนะครับตัวอุปสรรคก็จะเป็นแบบนี้เป็นเหมือนของตัวต้นฉบับนั่นเองแต่ความสนุกเล่นได้เหมือนกันไม่ต้องห่วงนะครับเข้าสู่วิธีการเล่นกันเลยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มเล่นนะฮะให้ดูก่อนว่าวันนี้คุณเล่นกันกี่คนนะครับและสีที่ใช้ของบล็อกอาณาเขตเนี่ยมีกี่สีถ้าเกิดว่าคุณเล่นกันสองคนโดยใช้คนละหนึ่งสีพื้นที่ที่ใช้นั้นจะเป็นขนาดสิบคูณสิบไม่ต้องนับช่องให้เสียเวลาครับไม่นับขอบนอกเอาง่ายๆแค่นี้ขอบนอกที่เป็นลายหินแบบนี้นะครับจะใช้สำหรับการเล่นสองคนที่ใช้คนละสองสีหรือว่าเล่นสามคนหรือสี่คนก็ตามแต่นะครับผมสรุปง่ายๆครับเกมนี้ถ้าเล่นสองคนเลือกได้สองแบบว่าคุณจะเล่นคนละสีหรือคนละสองสีถ้าเล่นแค่คนละสีใช้แค่พื้นที่ขอบในสิบคูณสิบเท่านั้นพอแต่ถ้าเกิดว่าเล่นสองคนใช้คนละสองสีหรือว่าเล่นสามคนหรือสี่คนซึ่งจะใช้ได้แค่คนละสีนะครับก็ใช้พื้นที่เต็มสิบสองคูณสิบสองช่องได้เลยเมื่อได้จำนวนผู้เล่นแล้วก็พื้นที่ในการเล่นแล้วนะครับผมก็จัดลำดับในการเล่นด้วยว่าใครจะเล่นก่อนใครจะเล่นหลังจะสุ่มเอาจะอะไรก็แล้วแต่จากนั้นแล้วนะครับจะทำการวางบล็อกอุปสรรคกันเริ่มต้นจากผู้เล่นคนแรกแล้วเวียนไปตามลำดับที่จัดไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับโดยผู้เล่นแต่ละคนก็จะได้ผลัดกันวางบล็อกอุปสรรคนะครับจำนวนของบล็อกที่จะได้วางในเกมนั้นก็ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เล่นด้วยนะฮะ อย่างถ้าเล่นกันสองคนผู้เล่นทั้งสองคนจะได้บล็อกอุปสรรคคนละสี่ชิ้นนะครับแปลว่าบนกระดานจะมีบล็อกแปดชิ้นถ้าเล่นกันสามคนก็จะได้บล็อกอุปสรรคคนละสามชิ้นแปลว่าบนกระดานจะมีบล็อกอุปสรรคเก้าชิ้นนะครับส่วนการเล่นสี่คนผู้เล่นแต่ละคนจะได้บล็อกอุปสรรคคนละสองชิ้นนะครับแปลว่าบนกระดานจะมีบล็อกอุปสรรคร่วมกันแปดชิ้นนั่นเองสมมุติวันนี้เล่นกันสี่คนเริ่มต้นคนแรกจากพี่น้ำเงินคนนี้แล้วก็วนซ้ายตามกติกาบอร์ดเกมสากลน้ำเงินเขียวเหลืองแดงก็จะเอาบล็อกอุปสรรคหนึ่งตัวมาวางไว้บนกระดานซึ่งในการวางบล็อกอุปสรรคเลือกที่ชอบเลือกที่ใช่วางตรงไหนก็ได้เลยอ่ะสมมติผมวางบล็อกไว้ตรงนี้ละกันเสร็จแล้วพี่เขียวก็จะวางบล็อกอุปสรรคหนึ่งที่ไว้อ่ะประมาณนี้ละกันผลัดกันวางนี้ไปเรื่อยๆครับจนครบตามจำนวนที่เดียวบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะเมื่อวางบล็อกอุปสรรคครบตามจำนวนแล้วนะครับผู้เล่นก็จะได้ผลัดกันวางบล็อกอาณาเขตของตัวเองหนึ่งชิ้นซึ่งชิ้นแรกนี้วางที่ไหนก็ได้บนกระดานนะครับผมโดยเริ่มจากผู้เล่นคนแรกแล้วก็เวียนตามลำดับเช่นเคยนะครับหลังจากวางชิ้นแรกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วการเล่นจริงๆก็จะเริ่มต้นขึ้นนะครับในการเล่นจริงๆนี้นะครับการวางบล็อกอาณาเขตจะต้องทำการ Control C หรือว่าคัดลอกบล็อกอาณาเขตชิ้นใดชิ้นหนึ่งที่อยู่บนกระดานนะครับแล้วก็นำบล็อกชิ้นใหม่ไปวางหรือว่า Control V ในพื้นที่ว่างที่อยู่บนกระดานในตำแหน่งที่สมมาตรกับบล็อกที่คัดลอกมานั่นเองอาจจะงงๆดูภาพไปพร้อมๆกันสมมติตาผมสีน้ำเงินผมก็คัดลอกสีน้ำเงินหนึ่งบล็อกของผมตรงนี้แล้วผมก็จะทำการวางนะครับโดยการวางก็ต้องหาจุดที่สมมาตรหมายความว่าผมสามารถวางตรงนี้ได้เพราะว่าเส้นสมมาตรอยู่ตรงนี้แต่ถ้าผมวางอย่างนี้ ไม่ได้เพราะว่าอะไรเส้นสมมาตรคาดกลางช่องอย่างนี้อันนี้จะถือว่าไม่ได้นะครับถ้าอยากให้วางถอยออกมาอีกอย่างเงี้ยถึงจะได้เพราะว่าเส้นสมมาตรจะอยู่ตรงกลางแถวตรงนี้พอดีนะครับหรือจะกระเถิบมาเป็นสี่ช่องอันนี้ก็ยังได้อยู่เพราะแกนสมมาตรยังอยู่ทางนี้นะครับแล้วก็สามารถวางในทิศทางใดก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าบล็อกอาณาเขตสีเดียวกันอยู่ติดกันนะครับเขาจะถูกนับเป็นอาณาเขตเดียวกันยกตัวอย่างเช่นพี่เขียวตรงนี้นะครับผมมีสองบล็อกติดกันนั่นหมายความว่าถ้าคุณจะคัดลอกอาณาเขตนี้คุณต้องคัดลอกไปทั้งสองบล็อกเลยนะครับแล้วก็ทำการวางด้วยกฎการวางที่เดียวบอกเมื่อตะกี้นี้หาแกนสมมาตรของเขาให้เจอคุณสามารถขยายอาณาเขตนี้จากสองเป็นสี่เลยก็ได้หรือจะเอาอาณาเขตนี้วางไว้ห่างกันเพื่อที่ในอนาคตข้างหน้าจะสามารถคัดลอกแล้วก็กระจายออกไปได้ก็ทำได้เหมือนกันแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าอาณาเขตที่สีเดียวกันเนี่ยพออยู่ติดกันเขาจะรวมเป็นอาณาเขตเดียวคุณจะขยายอาณาเขตเดิมให้ยิ่งใหญ่อลังการเลยก็ได้แต่ว่าในอนาคตถ้าเกิดมันคัดลอกแล้วไปวางไม่ได้อันนั้นก็จะทำให้คุณขยายอาณาเขตไม่ได้ด้วยนะครับอันนี้ต้องระวังให้ดีๆและนอกเหนือจากรูปแบบการเล่นที่คิดเฉพาะแกนสมมาตรนะครับ Control V ยังมีวิธีการเล่นอีกหนึ่งรูปแบบนั่นก็คือการวางแบบจุดหมุนนั่นเองอย่างการวางเฉพาะเส้นสมมาตรเนี่ยเราคิดเฉพาะเส้นตรงถูกต้องไหมแต่ว่าถ้าเกิดอยากเล่นแบบมีจุดหมุนด้วยในการคัดลอกและวางคุณสามารถกำหนดจุดหมุนแล้วก็ หมุนตัวที่จะวางได้ด้วยเช่นเดียวกัน พูดไปไม่เห็นภาพยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน สมมติพี่แดงอยู่ตรงนี้เขาก็กำหนดจุดหมุนได้ ซึ่งจะกำหนดจุดหมุนยังไงก็ได้ แต่ขอให้หมุนออกมาแล้วสมมาตรด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่ากำหนดจุดหมุนอยู่ตรงนี้ แทนที่ปกติถ้าจะขยายอาณาเขตด้วยการคัดลอกแล้ววางเขาจะวางในช่องติดกันถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่ามีจุดหมุนเขาสามารถที่จะวางแล้วหมุนแกรก มาทางนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าจุดหมุนจะใหญ่กว้างขนาดนี้เลย หมุนสักตรงนี้อ่ะจุดหมุนอยู่ตรงนี้ทำการหมุนมาด้วยสองคูณสามใช่ไหมหนึ่ง สองคูณสามแล้วหมุนมาอีกทีฟึบ จุดที่วางได้ก็จะอยู่ตรงนี้ก็สามารถวาง ปลั๊บอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเกมก็จะผลัดกันเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะไม่มีใครสามารถวางบล็อกอาณาเขตของตัวเอง ลงบนกระดานได้แล้ว เกมก็จะเป็นอันจบครับ ใครที่วางบล็อกอาณาเขตบนกระดานได้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไปนั่นเองครับ และนี่ก็คือกติกาการเล่นเกม Control V หรือชื่อภาษาไทยว่าอาณาจักรก๊อปวาง ซึ่งตอนนี้ก็เป็นภาษาไทยแล้วเรียบร้อยนะครับลิขสิทธิ์ถูกต้องโดย Box and Rule และ Board Game Academy นั่นเองนะฮะใครสนใจอ่ะก็ลองทักไปถามกันได้ หรือว่าทักในแฟนเพจของ bgn Squad ของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมฝากติดตามด้วยสำหรับ Board Game Night How to Play ของเรานะฮะอยากให้สอนเกมอะไรพิมพ์คอมเมนต์ไว้ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเดี๋ยวหยิบมาทำกันนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช anel ของเราด้วยกับ bgn Squad ครับ เรื่องราวของบอร์ดเกม Tabletop อาร์ พี จี แล้วก็ Trading Card Game นะฮะอะไรที่เล่นบนโต๊ะแบบนี้มีมาฝากคุณที่นี่แน่นอนอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์จากเรา แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องของเราด้วยครับ TVmunk Variety นั่นเองคอนเทนต์ Lifestyle Variety อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับบอร์ดเกมอยู่ที่channel โน้นไปกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเช่นเดียวกันจะได้ไม่พลาดทุกความสนุกของเรานะฮะวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับกับ Board Game Night How to Play อย่าลืมนะฮะ Board Game Night เพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกมครับผม